แต่แล้ววันนี้นะครับดวงไฮเฮงโดยพามใบปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังถึงนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จเราก็เลือกเปิดไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่1นะครับเตรียมมาครับโดยรวมก็มีอะไรที่ drop ไปนิดเยอะนิดนึงนะครับแต่ถ้าอยากให้ดวงดีดวงของด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง ไม่อารมณ์แรงครับและอย่าง2คุณต้องปล่อยวางเรื่องความรักนิดนึง แล้วอย่าง3คุณต้องหนักแน่นสินท่าอย่างมั่นคงหน่อยและดวงจะได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ที่2นะครับเองนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณ มีความเป็นผู้นำหน่อยครับ จิตใจเข้มแข็งนิดนึงกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยแล้วก็ดวงจะได้ปังโคตรมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกที่3นะครับเองนะครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอให้คุณ ภาพลักษณ์ดีหน่อยครับ แล้วก็มี mindset แบบคนเสน่ห์แล้วพูดอะไรให้เยอะนิ่งแล้วก็สินค้าสุดหน่อยแล้วดวงใจโคตรปังแบบสุดยอดไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะดีดูชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไม่ไหนที่สุดนะครับจะขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่3เด่นสุดนะครับว่าตาพระเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าหัวใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเปย์ของอาจารย์ด้วยครับและใครยังไม่ได้กดติดตามจากก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงนะครับ และถ้าใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นนะครับที่จะดูดวงได้แบบอาจารย์นะครับจะขอแนะนำนะครับให้ลองสั่งซื้อนะครับหนังสือที่อยู่ในตะกร้านี้มาลองอ่านดูนะครับ หนังสือพรหมญาณพยากรณ์นะครับพร้อมไพ่ครบเซตนะครับซึ่งสินค้านี้เป็นสินค้าระดับ5ดาวนะครับอ่านง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ด้วยราคาผมอาจารย์จีบกับหมอนี่ สวัสดี